สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วเนาะจ้า กับช่องอุทัย พรมแสนปังจ้า มื้อนี้ก็ขึ้นมานาจ้า ฝนตกชุกเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้ก็หน่อไม้กำลังออกจ้า มื้อนี้ก็เลยมาหาหน่อไม้จ้า สิเอาหน่อไม้ลงไปไว้ท่าเฮ็ดกินเนาะจ้าเนาะ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้กิมซุงจ้า หน่อไม้กิมซุงนี่เป็นหน่อไม้หน่อใหญ่ น้อยน้อยหน่อก็พอกินอยู่จ้า อั่น เพราะว่ามันหน่อใหญ่เนาะ มื้อนี้สิไปเฮ็ดเมนูหลายอย่างจ้า ก็เลยเอามาหลายจักหน่อยจ้า สะออน สะออนหลายก็เลยเอามาว่าสิมาเฮ็ด เฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า มาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ซุม อั่น ซุมอ่อนอ่อน ซุมเป็น อั่น เป็นบ้องเป็นหยังมาเราก็สิตัด สิตัดเพื่อที่สิเอามาต้มจ้า มาต้มเอาไว้ท่ากินกับแจ่วกะปิ ก็สิสับเอาบ้องที่มันอ่อนเนาะจ้ะเนาะ จ้า ก็สิมาเฮ็ดหน่อไม้ส้ม สูตรแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดมาเนาะจ้ะเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดหน่อไม้ส้มค่อยบ่แหลบ่หยังเนาะจ้ะเนาะ ค่อยอ่อน ค่อยเอาไว้ท่ากินโดนโดนได้เนาะจ้ะเนาะ จ้า ก่อนอื่นเราก็มาปอก ปอกหน่อไม้ให้เบิดซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ปอกเอาเปลือกเอาหยังเขาออกดีดี อั่น ตั้งแต่ อั่น บ้อง บ้องที่สิต้มนี่ก็ได้เป็นครึ่งหม้อพู้นเดะจ้า เพราะว่ามัน มันหน่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะ กิมซุงหน่อใหญ่อีหลีอยู่ เป็น เป็นหน่อไม้ที่เป็นตาปลูกเนาะจ้ะเนาะ เราปลูกสามสี่ต้นนี่ก็ โอ๊ย เหลือกินจ้า จ้า เราก็ปอก ปอกเอา อั่น เอากาบเอาหยังเขาออกเบิดเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็ค่อยสิได้มาสับมาหยังกันจ้า จ้า อั่น เราก็มาสับจ้าทีนี้ สับ หน่อไม้กิมซุงนี่หน่อใหญ่เรามีน้อยน้อยหน่อก็ อั่น ได้กินหลายจ้า เพราะว่าเนื้อเขาก็แน่นดี แน่นดี เขาก็สิบ่ออกความขม สิบ่ออกขมหลายจ้า ต้มบึดเดียวก็ได้กิน แต่มื้อนี้สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า เพราะว่าสิไว้ท่ากินโดนโดนเนาะจ้ะเนาะ จ้า เราฟักแล้วแล้วเราก็สิมาแช่น้ำเนาะจ้ะเนาะ แช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็เอาเกลือมาซาวจ้า ซาวเกลือ เพื่อที่สิให้ความหืนเขาออก แล้วก็ให้หน่อไม้ของเรานี่อ่อน นิ่มจ้า เราแช่ไว้จักคืนหนึ่งจ้า แช่น้ำ แช่น้ำเกลือ ให้ความหืนความหยังเขาออกเนาะจ้า ใส่เกลือไปหลายเติบพู้นล่ะจ้า ซาวให้เข้ากันกับน้ำ จ้า สูตรที่เราสิเฮ็ดนี่สามารถเฮ็ดขายก็ได้จ้า เพราะว่าหน่อไม้ของเรานี่สิบ่แหล่ สิบ่แหล่บ่ดำจ้า จ้า เราก็กดน้ำให้ทั่วทั่วเนาะจ้า ก็พักไว้หนึ่งคืนเนาะจ้า จ้า เราก็หมักคืนหนึ่งผ่านไปแล้วเนาะจ้า เราก็มาซาวเขาขึ้นจากน้ำจ้า ซาวเขาขึ้นจากน้ำ ปั้นน้ำรึนออกอย่างดีพู้นล่ะจ้า เราก็ปั้นออกให้ ให้หมาดเลยจ้า สูตรนี้นี่สิส้มพอดีจ้า หน่อไม้ส้มเราสิบ่ สิบ่ส้ม สิบ่ส้มพิลีนเนาะจ้ะเนาะ สิส้มกลมกล่อมพอดีจ้า จ้า เราก็ปั้นไปเรื่อยเรื่อยเลยจ้า ปั้นเอาน้ำรึนเขาออก ปั้นออกอย่างดีเลย อั่น สูตรนี้เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่จ้า อั่น เราเอามา อั่น มากินมาหยังนี่ก็สิ สิ สิแซ่บ สิแซ่บตลอดปีล่ะจ้า เพราะว่าเราสิมีวิธีการเคล็ดลับที่สิเว้าสู่ฟังอยู่จ้า ว่าเราเฮ็ดจั่งใดค่อยสิขาวสิงามกินได้เบิดปีเนาะจ้า จ้า เราเฮ็ดไว้ได้กินเราก็บ่ต้องได้ซื้อเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ได้กินเป็นปีพู้นล่ะจ้า ขวบหน่อไม้ออกยามเก่าพู้นล่ะจ้า สิเบิดพอดี เพราะว่าเราก็อยู่ อยู่บ้านนอกเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกิน เฮ็ดไว้กินในครัวเรือนเรานี่ล่ะจ้า อั่น สูตรนี้นี่หน่อไม้เรานี่สิอ่อนสินิ่มจ้า เพราะว่ามันเฮ็ดแบบนี้ ถ้าเราบ่เฮ็ดแบบนี้บ่ใส่น้ำก็ได้จ้า แค่ซาวเกลือก็ได้อยู่ แต่ว่าเขาก็สิบ่อ่อนบ่นิ่มแบบสูตรนี้จ้า อันนี้หน่อไม้ก็สิขาวจั๊วะอยู่เบิดปีพู้นล่ะจ้า จ้า เราก็ขึ้นมาปั้นให้แล้วเบิด แล้วเราก็เอาเกลือมาใส่ ซาวเกลืออีกจ้า ใส่เกลือ ใส่ให้เค็มเค็มจักหน่อยจ้า เพราะว่าถ้า ถ้าสมมุติว่าเราใส่เกลือน้อยหลายนี่สิเฮ็ดให้หน่อไม้ส้มเรานี่เปื่อย เปื่อยเน่าไปเป็นน้ำไปเลยจ้า เอาเกลือมาใส่ซาวให้เข้ากันดีดีจ้า ซาวไปกำไปนวดไปให้ ให้ ให้นิ่มพู้นล่ะจ้า เพราะว่าเกลือนี่สิรักษาหน่อไม้ส้มเรานี่ให้บ่ให้เน่าเนาะจ้ะเนาะ บ่ให้เน่า เว้าง่ายง่ายว่าบ่ให้เน่าล่ะจ้า ซาวให้เข้ากันเลย สูตรนี้ก็เป็นสูตรโบราณจ้า สูตรโบราณเราก็เฮ็ดกินมาแต่ใดแต่ไรล่ะจ้า เพราะว่า เฮาก็คนบ้านนอกเนาะจ้ะเนาะถนอมอาหารไว้ได้กินโดนๆจ้า หน่อไม้ก็ออกหลายก็มีช่วงหน้าฝนนี่ล่ะจ้าออกหลาย เฮาก็เฮ็ดไว้ได้กิน เบิดปีได้กินกุ้มปีพู้นล่ะจ้า จ้าเฮาใส่ดีแล้วมื้อนี้เฮาสิ จ้าเฮาก็สิใส่ขวดเนาะจ้ะเนาะ ขวดก็ขวดน้ำที่เราใส่กินแล้วนี่ล่ะจ้าเฮาก็ไปล้างทำความสะอาดอย่างดีแล้วก็มาคว่ำไว้แบบนี้ล่ะจ้า จ้าขวดน้ำ ที่สะอาดเราก็เอาหน่อไม้ส้มที่เราซาวเกลือหว่างหนึ่งนี่ล่ะจ้า เอาใส่ลงไปเลย เอาใส่ลงไป ให้เต็มพู้นล่ะจ้า ให้เต็มพอดีจ้า เพราะว่าเราใส่แบบนี้ ผู้ใดครัวน้อยเราก็เอามาใส่กินต้มกินอั่นยามเราสิอยากซุปอยากหยังเนาะจ้ะเนาะขวดหนึ่งก็ กินสามสี่คนนี่ก็สิอิ่มพอดีเนาะจ้า คันหลายคนก็ใส่สองขวดเอามากินเที่ยละขวดสองขวดจ้าแต่ว่าถ้าเราใส่ไหใส่หยังนี่ มันก็สิแหล่สิดำจ้าถ้าเราใส่อัดขวดแบบนี้นี่ เขาก็สิขาวรสชาติก็สิ สิส้มพอดีเบิดปีหั้นล่ะจ้า เพราะว่าเราเฮ็ดกะกินเที่ยเดียวเนาะจ้ะเนาะ เอายัดใส่ขวดให้เต็มเลยจ้า จ้าอั่น มื้อนี้เราก็สิใส่อั่น น้ำข้าวม่าเนาะจ้ะเนาะน้ำข้าวม่านี่ เราก็เตรียมไว้แล้วจ้า จ้าเราเราก็กรอกแบบนี้ล่ะจ้ากรอกหน่อไม้ส้มลงไปให้เต็ม ให้เต็มขวดเลยจ้า การบรรจุภัณฑ์ของเราก็เฮ็ดง่ายง่าย เพราะว่าเรา เฮ็ดไว้ได้กินเองเนาะจ้า แต่สูตรนี้นี่ ส้มพอดีจ้าสูตรนี้จ้าให้เต็มขวดแล้วจ้า อั่นน้ำข้าวม่านี่ก็เป็น น้ำข้าวม่าเราเรา น้ำเราแช่ข้าวนี่ล่ะจ้า จ้าเราก็รินเอาน้ำเขามา รินเอาน้ำแล้วก็มาใส่ บ้านนั้นภาษาอีสานก็เอิ้นน้ำมวกจ้านี่เขาเอิ้นน้ำมวก เอาน้ำใส่ลงไปให้เต็มขวดเลยจ้า จ้าใส่ลงไปให้เต็มเลย กรอกให้เต็มขวด ให้เต็มพอดีจ้า เพราะว่าน้ำก็ต้องใส่ให้เต็มพอดีถ้าบ่เต็มนี่สิเฮ็ดให้ทางหน้า หน้าหน่อไม้ส้มนี่สิแหล่จ้า น้ำก็ใส่ให้เต็มพอดีจ้า จ้าเราก็กรอก กรอกให้เต็มขวดไปเบิดซุขวดจั่งซี้ล่ะจ้าแล้วก็เอาน้ำ น้ำข้าวม่านี่ล่ะจ้า ใส่เลยทีนี้ ใส่ให้เต็มพอดี ให้ท่วมล่ะจ้าให้ท่วมหน่อไม้ส้มจ้าให้ท่วมหน่อไม้ ถ้าบ่ท่วมนี่หน่อไม้สิแหล่จ้า กรอกลงไปให้ท่วมเลยจ้า จ้า เราก็ไปเก็บไว้ในที่ร่มเด้อจ้า เจ็ดมื้อจ้า ได้เจ็ดมื้อเราก็เอามาเฮ็ดประกอบอาหารได้เลยจ้า จ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า